แนวทางพัฒนาของขีปนาวุธ AIM-9 Sidewinder ถือเป็นหนึ่งในเรื่องราวความสำเร็จอันยาวนานของอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด ในโลกเริ่มต้นจากการพัฒนาในสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงต้นทศวรรษ 1950 Sidewinder ได้รับการปรับปรุงหลายครั้งเพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และยุทธวิธีทางอากาศรุ่นที่สำคัญได้แก่ 9E J P และ M ซึ่งแต่ละรุ่นสะท้อนถึงการพัฒนาและประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง 9E ได้รับการพัฒนาในช่วงต้นทศวรรษ 1970 เพื่อตอบสนองต่อข้อจำกัดของรุ่นก่อนหน้าอย่าง 9B โดยรุ่น E นี้ได้มีการปรับปรุงระบบค้นหาเป้าหมายอินฟราเรด ให้สามารถติดตามเป้าหมายได้แม่นยำขึ้นด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบ SOLID State ที่ให้ความน่าเชื่อถือสูงกว่าเดิมอย่างไรก็ตามขีปนาวุธรุ่นนี้ยังคงสามารถล็อกเป้าหมายได้เฉพาะในมุมด้านหลังของเครื่องบินศัตรูเท่านั้น ซึ่งถือเป็นข้อจำกัดในการใช้งานในสถานการณ์รบที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วหลังจากนั้น AIM-9J ได้ถูกพัฒนาในช่วงกลางทศวรรษ 1970 เพื่อเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนที่และความแม่นยำ โดยใช้ระบบควบคุมการบินที่ดีขึ้น และมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ตอบสนองเร็วขอ ขีปนาวุธรุ่น J นี้ยังคงใช้การนำวิถีแบบอินฟราเรดจากด้านหลังแต่มีสมรรถนะที่ดีขึ้นในการไล่ตามเป้าหมายที่มีความเร็วและความคล่องตัวสูงกว่าเดิม AIM-9P ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาต่อจาก 9J ได้รับการผลิตในหลากหลายเวอร์ชันได้แก่ P1 ถึง P4 โดยเวอร์ชันแรกๆเน้นความเชื่อถือได้และต้นทุนการผลิตต่ำ ทำให้ได้รับความนิยมในหมู่ประเทศพันธมิตรของสหรัฐแต่รุ่น P4 ได้มีการยกระดับครั้งสำคัญด้วยการเพิ่มขีดความสามารถในการล็อกเป้าหมายจากทุกทิศทาง All ASPECT Targeting ซึ่งช่วยให้ขีปนาวุธสามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้ในสถานการณ์ รับเผชิญหน้าจากด้านหน้า ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในสงครามทางอากาศยุคใหม่ ในที่สุด 9M ได้ถูกเปิดตัวในปี 1982 โดยมีการปรับปรุงจากรุ่น 9L ซึ่งเป็นรุ่นแรกที่มีความสามารถแบบ All ASPECT ขีปนาวุธรุ่น M ได้เพิ่มระบบป้องกันการรบกวนทางอินฟราเรด EM ทำให้สามารถรับมือกับเป้าหมายที่พยายามหลบหลีก ด้วยการปล่อยแฟลร์หรือการกวนสัญญาณนอกจากนี้ยังมีการลดควันจากเครื่องยนต์ เพื่อป้องกันการถูกตรวจพบจากฝ่ายตรงข้าม และสามารถทำงานได้ดีในสภาพแวดล้อมที่มีความซับซ้อน เช่น บริเวณที่มีภูมิประเทศซับซ้อน หรือมี การรบกวนจากพื้นดินเมื่อพิจารณาการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของขีปนาวุธรุ่นต่างๆของ AIM-9 Sidewinder ตั้งแต่ E จนถึง M จะเห็นได้ว่ามีการปรับปรุงทั้งในด้านเทคโนโลยี ความสามารถในการติดตามเป้าหมาย และการรับมือกับเทคนิคการหลบหลีกของศัตรูขีปนาวุธเหล่านี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ซึ่งใช้งาน Sidewinder เป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันทางอากาศจนถึงปัจจุบัน